วิธีลงทะเบียนกู้เงินออมสิน 20,000 บาท สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสผ่านแอปพลิเคชัน MyMo สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอุ้มอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวขั้นตอนการสมัครสินเชื่อของธนาคารออมสินกันนะคะ ตอนนี้ธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เปิดโอกาสให้กลุ่มคนรากฐานได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำไปเป็นเงินทุนประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีวิต และปิดหนี้นอกระบบสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้นะคะ 1. ค่ะ ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย 2 ปี 2. ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้าแม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้ 3. เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ 4. ณ วันที่ยื่นขอกู้ อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ 5. ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสินสำหรับวงเงินให้กู้นะคะ ก็ให้กู้ไม่เกิน 20,000 บาท โดยคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้คงที่ 0.60% ต่อเดือน เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 12.96% ต่อปี ระยะเวลาการชำระเงินกู้นะคะ 1 ปีหรือ 12 งวด ชำระเป็นงวดรายเดือนแบบวันชนวันนะคะ ปลอดชำระเงินต้น 3 งวดแรก งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 ชำระดอกเบี้ยปกติ และงวดที่ 4 ถึงงวดที่ 12 ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยค่ะ ระยะเวลาโครงการนะคะ 3 ปีนับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2570 ค่ะ หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการในแต่ละปีนี่เองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ วิธีแรกเลยนะคะ คือการเข้าสู่ระบบค่ะ ตรงนี้วิธีเข้าสู่ระบบลงทะเบียนสามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ สามารถจองสิทธิ์ผ่าน Full Screen Banner ค่ะ วิธีที่ 2 จองสิทธิ์ผ่านแบนเนอร์หน้าล็อกอินค่ะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนจองสิทธิ์นะคะ เมื่อกดที่แบนเนอร์แล้วนะคะ ก็กดไปที่คำว่าสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนี้เองค่ะ จากนั้นนะคะ ลูกค้ากรอกข้อมูลสำหรับลงทะเบียนจองสิทธิ์ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ให้ทุกคนนะคะอ่านรายละเอียดสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส จากนั้นกดลงทะเบียนจองสิทธิ์ค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกดจองสิทธิ์ค่ะ เมื่อกดมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ กรณีที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จนะคะ ส่วนกรณีจองสิทธิ์ไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากยังไม่ได้สมัคร MyMo หรือสมัคร MyMo น้อยกว่า 1 วันนะคะ ในส่วนของกรณีที่จองสิทธิ์ไม่สำเร็จเนื่องจากเป็นผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการรัฐบาล หรือมีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดก็จะขึ้นรูปแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกรณีที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ซ้ำนะคะ ก็สามารถกดดูผลการจองสิทธิ์ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถเข้ามายื่นกู้นะคะ ตามวันเวลาที่สามารถเข้ามาสมัครสินเชื่อผ่าน Identification List ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวิธีสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสสามารถทำได้ง่ายๆถึง 3 ช่องทางค่ะ ช่องทางที่ 1 นะคะ กดที่ Identification List นะคะ โปรดยืนยันรับสิทธิสมัครก่อนสินเชื่อด้วยนะคะ จากนั้นนะคะอ่านรายละเอียดสินเชื่อ จากนั้นกดคำว่าสมัครค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ สมัครผ่านเมนูสินเชื่อค่ะ ตรงนี้ให้กดไปที่เมนูสินเชื่อ จากนั้นเลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดสินเชื่อ จากนั้นกดสมัครได้เลยค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ สมัครผ่าน Marketing Banner นะคะ กดที่ Marketing Banner สินเชื่อสร้างงานสร้างโอกาสค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเข้าสู่เมนูค่ะ จากนั้นให้ทุกคนนะคะอ่านรายละเอียดสินเชื่อ จากนั้นกดสมัครได้เลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนทั้ง 3 นะคะ ก็มีให้เลือกทั้ง 3 ขั้นตอน ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะว่าสะดวกเป็นขั้นตอนไหนนะคะ เมื่อเลือกมาแล้วนะคะ ต่อมาจะมาดูขั้นตอนการสมัครกันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะให้ทุกคนอ่านรายละเอียดของสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อดูรายละเอียด จากนั้นกดสมัครได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ก็กรอกเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นกดถัดไปค่ะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะตรวจสอบแล้วก็กดยืนยันข้อมูลถูกต้องเพื่อยืนยันการทำรายการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดเลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการ จากนั้นกดถัดไปค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบรายละเอียดนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ก็อ่านรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกตรงข้าพเจ้ายอมรับในเงื่อนไข จากนั้นกดยอมรับค่ะ ถัดมานะคะก็ให้อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล จากนั้นกดคำว่ายินยอมค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วนะคะ ทีนี้ก็กดคำว่าถัดไปนะคะ เพื่อรับรหัสเปิดใช้บริการหรือว่า OTP ที่ขึ้นในเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะแสดงใบบันทึกรายการ ตรงนี้สามารถบันทึกไฟล์ eSlip ที่ไอคอนมุมขวาด้านบนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ เท่านี้ก็เป็นการสมัครสินเชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของการแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อนะคะ ก็ลูกค้านะคะต้องทำสัญญาภายใน 7 วันนะคะ แล้วก็มีส่วนของกรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อย่อยๆออกมานะคะ 1นะคะเนื่องจากลูกค้าไม่ให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล ในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถสมัครสินเชื่อใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 2. ธนาคารอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อค่ะ 3. เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ 4. เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ แต่ธนาคารจะพิจารณาสินเชื่อตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดค่ะ ในส่วนของวิธีการเข้าทำสัญญานะคะ สามารถเข้าได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ วิธีที่1นะคะ กดเข้าที่ลิสต์นะคะ โปรดยืนยันรับสิทธิสมัครสินเชื่อนะคะ จากนั้นนะคะ กดถัดไปเพื่อทำสัญญาค่ะ วิธีที่2นะคะ ผ่านเมนูสินเชื่อค่ะ สามารถกดที่เมนูสินเชื่อนะคะ จากนั้นเลือกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส และกดถัดไปเพื่อทำสัญญาค่ะ วิธีที่3นะคะ ผ่าน Marketing Banner ค่ะ กดที่ Marketing Banner สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เสร็จแล้วกดเข้าเมนู จากนั้นกดถัดไปเพื่อทำสัญญาได้ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือข้อสงสัยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ